สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาบอกวิธีการซื้อ Chewbacca แล้วก็การเก็บ pass ของ Chewbacca ให้ครบในโหมด Lego นะคะ โดยเราจะไปกันแบบไวๆเพื่อที่จะให้คลิปมันไม่ยาวเกินนะคะ ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่น Lego นะคะ ก็สามารถซื้อ pass Chewbacca เพื่อเอา skin ได้เลย ไปที่ Item Shop นะคะ โดยกดมาตรงนี้นะคะ Lego Pass อันนี้จะเป็น pass ที่เป็นตัวเอกก็คือ Chewbacca ราคาเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ดูทางด้านขวาก่อน อันนี้คือมันจะแสดงรายละเอียดของทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเราซื้อ pass แล้วก็เราทำการเก็บ pass ครบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเก็บไม่ครบเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่เงินเพื่อซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไอตัว Chewbacca ในสไตล์สำหรับการเล่น บี อาร์ หรือโหมดอื่นๆทั่วไป แล้วก็ Chewbacca ที่เป็นเลโก้ทันทีนะคะ ย้ำว่าทันทีโดยที่ยังไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเพียงแค่กดซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วของด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นพวกของที่อยู่ในเลโก้ พวกนี้เราจะต้องทำการไปเก็บพาสนะคะ ไปเก็บแต้ม ทำยังไงอ่ะ เปลี่ยนโหมดนะคะ เราจะต้องไปเล่นเลโก้ค่ะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนให้กดดูที่ Buy Epic นะคะ แล้วหา Lego Fortnite จากนั้นก็ทำการกดหัวใจให้เป็นสีดำด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มี เราจะได้มีอยู่ใน My Favorite นะคะ My Favorite ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นปะ Favorite กดหัวใจไว้เราจะได้เลือกหาง่ายๆ ตอนนี้ไซอยู่ในโหมด Lego แล้วนะคะ ตัวน้องปลาก็จะเป็น Lego เหมือนกัน มาที่ Lego Pass Lego Pass เนี่ย มันจะมีอยู่ของรางวัลสองแถว แถวบนคือคนที่ไม่ได้ซื้อ Pass ก็สามารถทำได้ ส่วนแถวล่างก็จะเป็นของคนที่เติมนะคะ ถ้าคนที่เติมเนี่ยเก็บเก็บแต้มถึง หนึ่งพัน นะคะ เขาก็จะได้ของไปเลยสองช่องก็คือช่องบนที่เป็นของฟรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าแต้มถึงแล้วก็ช่องล่างที่เป็นเฉพาะของคนที่เติม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซื้อใน Item Shop นะคะ ก็สามารถมาอัปเกรดในนี้ได้นะคะ ราคาเท่ากันซื้อตรงไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ย้ำนะคะ ตัวที่ได้ทันทีก็คือ skin Chewbacca แล้วก็ Chewbacca ใน Lego Style นะคะ เราสามารถได้เลย การเก็บของพวกนี้มันจะเป็นระบบที่แต้มถึงปุ๊บ มันก็จะได้ของอัตโนมัติ อัตโนมัติ <laughs> พูดผิดขออภัยนะคะ ช่วงนี้เป็นโควิดตอนพูดก็คือเหนื่อยมาก แล้วก็พยายามพูดเร็วอีกนะ เอ่อ อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดแต้มถึงนะคะ ก็จะได้ของอัตโนมัติเลยไม่ต้องมากดแลกอีกที แต้มหาจากไหนนะคะ เราก็ มากดที่ Quest ทางด้านบนหรือว่ากดที่ตรงด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ View Quest มันจะบอกเลยว่ามี Quest อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ Try Try Rebel Adventure จะเป็น Quest ที่ค่อนข้างได้แต้มที่เอาไปแลกเยอะมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็คิดว่า หก อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะหายไปเลย quest หายไปเลย มันจะไม่มีมาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อทำให้ทันตามที่ quest เอ้ย ที่ pass มันกำหนด อ้อใส่ลืมบอกนิดนึง มันมีเวลาหมดนะคะ มันมีเวลาหมด เราจะต้องทำให้หมดภายใน แปดสิบ วัน ณ วันที่จะทำคลิปนะ ถ้าเกิดว่า ไอ ถ้าเกิดว่าวันเนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะ เหมือนกับว่าถอยหลังตรงนี้เวลาก็จะลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้หมดก่อนนะคะ หมดก่อนที่จะสิ้นสุดวันโดยที่มัน โดยที่มัน ข้างล่างเนี่ยปกติแล้วมันจะมีบอกนะว่าอีกกี่วัน เอ้ย หมดวันที่เท่าไหร่แบบเป๊ะๆ แต่ว่าไม่มี แต่ว่าในพาสนี้ไม่มีนะคะ มันก็สังเกตได้จากตรงตรงด้านบนเท่านั้นนะ แล้วก็ quest อื่นๆก็จะเป็น milestone นะคะ milestone มันก็จะมีการเอ่อ แบบแตกต่างกันไปอะค่ะ milestone จะเป็น stage นะคะ โดยที่ stage หนึ่งก็ได้ สิบ อัน มันอาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะคะ ยี่สิบ stage เนี่ยก็คือ สองพัน หรือว่า สองร้อย วะ เออ สิบคูณยี่สิบ ได้เท่าไหร่ สองร้อย โอเค ไม่ใช่ สองพัน นะคะ เป็น สองร้อย นะคะ โดยแต่ละอันมันก็จะมี ยี่สิบ แปลว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดนี้ก็ได้แต้ม หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ Weekly นะคะ เป็น quest รายสัปดาห์ ซึ่งเราต้องทำทุก เรา ต้องทำทุกสัปดาห์ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แต้มเยอะๆ แล้วก็แต่ละ week เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มมา ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบในโหมดนี้ แล้วก็อยากได้แต้มนะคะ ก็มาทำ quest รายสัปดาห์ให้ครบ แล้วก็ Survival Daily นะคะ เพื่อนๆสังเกต quest ไหมคะ มันจะมี Survival ที่เป็นสีฟ้าๆหน่อย ส่วน Sandbox ก็จะเป็นสีเขียวๆ สองอันเนี้ย Lego เนี่ยมันจะมีโหมดไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือ Sandbox แล้วก็ Survival Sandbox มันจะเป็นโหมดที่แบบเราไม่ต้อง เหมือนกับเราสร้างอะไรก็สามารถสร้างให้สำเร็จได้ไม่ต้องหาของเอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Survival เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดที่จริงจังขึ้นมาหน่อยต้องฟาร์มของต้องอะไรแบบนี้นะคะ โดย Quest เนี่ยมันก็จะมีทั้งสองโหมดเลยก็เลือกทำเอาตามที่ตัวเองชอบแต่ทรายคิดว่า เพื่อนๆน่าจะได้ทำทั้งสองอันสำหรับการฟาร์มแต้มไปเอาของใน Lego Pass นะคะ ก็ Survival เนี่ยก็จะมีอยู่สามแบบก็คือ Milestone ที่เป็น Quest ที่ใส่บอกว่าเป็น Stage ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็รายสัปดาห์ก็ต้องมาดูกันว่าสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นอะไร แล้วก็ Daily Daily ก็จะเป็นรายวันนะคะ โดยที่ตรงนี้จะเป็นโบนัส Goal ซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยเอ่อโบนัส Goal นี้นะคะ เราทำ Daily กี่อันแล้วถึงจะได้อันนี้โบนัสที่เป็น ยี่สิบ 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 แล้วก็มาดูตรง Sandbox นะคะ Sandbox Quest ไม่เยอะแต่ว่าจะได้แต้มเยอะมากก็เหมือนกับว่าเขาอยากให้คนไปเล่น Survival มากกว่าเนาะก็ Sandbox อันนี้ก็จะแบบเออดิฆ่า Stormtrooper ด้วย Lightsaber อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยยากนะคะ แล้วก็ Daily ก็เหมือนกันนะคะทำ Daily ให้ครบ สาม อันก็จะได้สูงสุดตรงนี้ เจ็ดสิบห้า แต้มต่อวันนะคะ ทีนี้อันอื่นก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันอื่นก็จะเป็นพวกของที่เป็น quest อื่นๆของ Lego ไม่ได้เกี่ยวกับ Lego Pass แต่ว่ามาดูตรง Star Wars ตรงนี้นิดนึงนะคะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว Star Wars เนี่ยมีของฟรีให้สำหรับ Lego ด้วยนะคะ quest ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ่อมันมีเหมือนเป็นเตียงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของ Lego ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ นี่นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า Complete Star Wars Quest in Lego Fortnite ต้องทำ Star Wars Quest ของ Lego เนี่ยทั้งหมด สิบ อันถึงจะได้เตียงหรือเปล่าใส่เข้าใจว่ามันเป็นเตียงนะ มันคืออะไรอะ่ะ อ๋อ เป็นห้อง อ๋อ เป็นชุด Officer Room ก็คือแบบว่าเป็นห้องประชุม เป็นห้องแบบห้องประชุมใหญ่เลย อ่า โอเค ก็ทั้งทำทั้งหมด สิบ อันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ทำไมถึงมีแค่ หก อันล่ะ เอ่อ อาจจะ อาจจะ เดี๋ยวนะคะ ใส่ผิด <coughs> ขออภัยค่ะ มันอาจจะมีมาเพิ่ม แล้วก็ลองดูโหมดอื่นนะคะ โหมดอื่นเนี่ยเขาก็จะมีของเขาเหมือนกัน โดยที่ถ้าเรากดไปเนี่ย เราเราก็จะเห็น เห็นเลยว่าแต่ละอันนะ ก็จะมีมาอีกภายในกี่ กี่วัน กี่วัน แล้วก็ของรางวัลเนี่ย อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆกดเปลี่ยนคลิกมาที่ตรง Rocket Racing แล้วของรางวัลก็จะไปเห็นเป็นตัวของรางวัลที่ได้ใน Rocket Racing นะคะ ส่วนถ้าใน Lego ก็นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าต้องทำสิบอันแสดงว่าชุดแรกที่มาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อันนี้นะคะ ก็จะ หกอันนี้ก็จะเอ่อได้ได้เท่านี้ก่อนนะแค่หกอันแล้วก็รอ quest มันมาเพิ่มนะคะ อ๋อไซคิดว่า quest ก็จะเข้ามาอีกในประมาณนี้ ก็เอ่อ ประมาณนี้ค่ะ การทำ quest ของการโอ้ยขออภัยนะคะ เป็นโควิดแล้วเรื่องหายใจแย่มาก ก็การทำภารกิจปลดของรางวัลใน Lego Pass ซึ่งอันนี้เป็น Lego Pass ครั้งแรกของ Fortnite เลยนะคะ เปิดมาก็เป็น Chewbacca ตัวนี้เลย อย่างแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเติมไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะ ทำ quest เพื่อเก็บแต้มมารับของฟรีตรงนี้ได้ใช่ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ย แต่ว่าได้อาคารใหญ่นี้ ซึ่งถือว่า สวยแล้วก็ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดใครซื้อ พันสี่ร้อย นะคะ ได้ skin ทันที แล้วก็เก็บแต้มเพื่อปลดล็อกอาคารย่อยๆอันอื่นที่สวยงามอลังการไม่แพ้กัน เป็น mini pass ที่คุ้มค่ามาก หนึ่งพันสี่ร้อย V-Bucks เท่านั้นเองนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลองทำ แล้วก็อย่าลืมว่ามันมีวันหมดเวลานะคะ ใครที่อยากได้ก็กรุณาทำให้หมดก่อนนะคะ พวกนี้อาจจะมาขายที่หลังเป็นเซต Star Wars แต่ว่ามันจะขายในราคาที่แพงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ซื้อพาสแล้ว แล้วก็ทำให้ครบนะคะทรายเข้าใจว่า คนที่อยากได้ทันทีสามารถซื้อ V-Bucks ได้นะคะ สามารถซื้อใช้ V-Bucks ซื้อได้เลย แต่ว่าต้องกดอัปเกรดก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็อันนี้อีกเลเวลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ สามารถเติมยัดได้เลยเผื่อว่าขี้เกียจมานั่งเก็บ เพราะว่าบางทีมานั่งเก็บสักก็เข้าใจว่ามันก็เสียเวลาเหมือนกันนะคะ อยากเล่นแบบชิลๆไม่ต้องมีอะไรมาคอยบังคับนะคะ ก็ขอให้สนุกกับ mini pass ไอ้ Lego Pass ของ Star Wars แล้วกันนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปทรายมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วย support ผ่านช่องทางการ donate หรือว่าสมัครสมาชิกช่องได้นะคะทรายไลฟ์ประมาณ หกโมงถึง สามทุ่มทุกวันยังไงก็มาเจอกันได้นะคะ หายโควิดหรือว่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปไลฟ์ต่ออย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ขนาดบอกว่าจะมากันแบบเร็วๆแล้วตอนนี้ก็คือ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ คลิปยาวมากไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ